สิบคนชั่วนะครับที่ไม่ควรเข้าใกล้นะครับยิ่งเข้าใกล้ชีวิตเรายิ่งตกต่ำนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าใครอยู่ใกล้คนสิบประเภทแบบนี้นะครับต้องพยายามหนีห่างออกมานะก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามห่างออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้กันแล้วกันนะครับบางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเราอาจจะเป็นคนรู้จักคนใกล้ตัวก็พยายามสนทนาให้น้อยลงนะครับข้อที่หนึ่งครับคือคนที่หลงตัวเองนะครับคนแบบนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เห็นตัวเองดีกว่าคนอื่นตลอดแล้วก็ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกหรือ ความต้องการของคนรอบข้างมักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยดีคิดว่าตัวเองแน่คิดว่าตัวเองเจ๋งคิดว่าตัวเองเก่งนะครับก็คนพวกนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามหลีกหนีออกมาให้ห่างๆดีกว่านะครับอยู่ใกล้แล้วประสาทจะกินนะครับพูดตรงๆนะ สองนะครับคนขี้โกงคนพวกนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆนะครับถ้าเขาสามารถโกงคนอื่นได้นะครับ ทำไมในอนาคตเขาจะโกงคุณเขาจะหลอกลวงเขาจะเอาเปรียบคุณไม่ได้นะครับคนพวกนี้เราอย่าไว้ใจเด็ดขาดนะครับถึงแม้วันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ทำร้ายคุณหรือทำอะไรให้คุณเนี่ยแต่วันข้างหน้าเนี่ยคุณมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่ทำร้ายไม่โกงไม่เอาเปรียบหรือไม่ หลอกลวงคุณนะครับดังนั้นเนี่ยคนขี้โกงถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามหลีกหนีให้ห่างนะครับบางทีเนี่ยถ้าไปสนิทด้วยมากๆเนี่ยระวังเขาใส่ร้ายให้คุณเป็นแพะให้เขาด้วยคนแบบนี้ต้อง อย่าเอาไว้ใกล้ตัวนะครับพยายามหนีให้ห่างให้มากที่สุดดีกว่า สามครับคือคนที่ชอบหักหลังนะครับคนหักหลังเนี่ยมักจะทรยศและทำร้ายความไว้วางใจของผู้อื่นนะครับทำได้ทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะครับคนแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ควรที่จะมีเพื่อนมีพวกหรือมีคนรู้จักด้วยซ้ำนะครับคนหักหลังเนี่ยมักจะเอาความลับขององค์กรเอาความลับของบริษัทนะครับเอาความลับของเพื่อนฝูงไปขายไปพูดต่อไปทำในทางไม่ดีนะครับคนหักหลังเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย พยายามออกมาไกลๆเลยนะครับยิ่งอยู่ใกล้ชีวิตคุณยิ่งแย่ยิ่งตกต่ำลงแน่นอนพยายามอย่าไปยุ่งอย่าไปใกล้อย่าไปซีอย่าไปสนิทนะครับเพราะว่าคนแบบนี้เนี่ยอันตรายสุดๆเลยนะครับ สี่ครับคือคนที่ชอบใช้ความรุนแรงนะครับคนแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เพียงแต่ความรุนแรงทางร่างกายนะครับแต่เป็นความรุนแรงทางจิตใจด้วยคนแบบนี้เนี่ยชอบพูดแรงๆชอบ ทำอะไรรุนแรงนะครับต้องระมัดระวังนะบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของการทำร้ายร่างกายเนาะเพราะว่าคนสมัยนี้รู้กฎหมายหรือ ทันกฎหมายรับมือกฎหมายได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่มักจะมาในรูปแบบของการใช้คำพูดที่รุนแรงนะครับหรือใช้วิธีการทางจิตวิทยาที่รุนแรงนะครับคนพวกนี้อันตรายมากๆนะครับต้องพยายามหลีกหนีออกมาให้ห่างให้มากที่สุดเพราะถ้าคุณอยู่ใกล้เนี่ยคุณจะเข้าไปอยู่ในวังวนของการเป็นเหยื่อของความรุนแรงได้นะทั้งทางด้าน ร่างกายและจิตใจนั่นเองครับ ข้อที่ห้าครับคือคนไม่รักษาคำพูด คนพวกนี้มักจะทำให้ผู้อื่นผิดหวังไม่ทำตามสัจจะที่ได้รับปากเอาไว้นะครับบอกจะจ่ายเงินจะคืนเงินแต่ไม่คืนนะครับบอกจะทำงานนั้นงานโน้นงานนี้แต่ไม่ทำนะครับคนพวกนี้เนี่ยอันตรายมากๆนะครับก็ถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกหนีออกมานะครับเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ย คบไม่ได้จริงๆนะครับประเภทที่หกครับคือคนที่มักจะโกหกและหลอกลวงผู้อื่นอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่ามักจะบิดเบือนความจริงเพื่อให้ได้ประโยชน์ของตัวเองนะครับหรือบางคนโกหกเพื่อทำคอนเทนต์โกหกเพื่อ เอาสนุกคือบางทีเนี่ยตัวเองสนุกแต่คนที่ถูกโกหกเขาสนุกกับคุณหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้ต้องระมัดระวังนะและที่สำคัญการโกหกก็เป็นเรื่องที่ผิดศีลด้วยนะครับ ข้อที่เจ็ดครับคือคนที่มักจะชอบบงการคนอื่นอยู่เสมอนะครับคนพวกนี้อยู่ด้วยแล้วชีวิตแย่ลงชีวิตตึงๆชีวิตแบบไม่โอเคเลยนะครับก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็ถ้าเป็นหัวหน้าหรือว่าคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะ เน้นคุยแค่เรื่องงานเป็นหลักนะครับอย่าไปสนิทด้วยมากนะยิ่งสนิทด้วยมากยิ่งเหนื่อยนะครับยิ่งสนิทด้วยมากยิ่ง มีแต่เรื่องอะเนาะ ประเภทที่แปดครับ คนที่ชอบหลอกใช้คนอื่นนะครับคนพวกนี้เนี่ยจะเข้าหาแต่คนที่มีผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับใครไม่มีประโยชน์เขาจะไม่คบจะไม่คุยจะไม่สุงสิงไม่สนทนาด้วยเลยนะครับพอหมดประโยชน์แล้วก็จะจากไปนะครับบางทีเนี่ยมักจะทิ้งภาระทิ้งเรื่องร้ายๆเอาไว้ให้ด้วยคนที่ชอบหลอกใช้คนอื่นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะในยุคนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ใครเจอนี่มีโอกาสที่จะปวดหัวมีโอกาสที่จะทุกข์บางทีเนี่ยเราต้องรับหนี้สินรับภาระรับอะไรร้ายๆมาจากเขาด้วยนะครับ ข้อที่เก้าครับคือคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวเนี่ยมักจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับโดยไม่สนใจความเดือดร้อนของคนอื่นคนอื่นจะเป็นจะตายจะทุกข์จะร้อนจะเป็นยังไงช่างมันนะครับเราเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเพียงอย่างเดียวอันนี้เขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวมันจะไม่เหมือนคนรักตัวเองนะครับคนรักตัวเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็คือเขาทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเหมือนกันแต่เขาจะไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับแต่คนเห็นแก่ตัวเนี่ยคบไม่ได้จริงๆนะครับคนอื่นเดือดร้อนเหรอช่างมันสิ สิบครับคนขี้อิจฉาคนพวกนี้มันอันตรายมากๆนะครับคือถ้าเขาสมมุติแน่นอนคนบางคนเนี่ยมีความอิจฉาเป็นสัญชาตญาณในใจแต่ไม่ได้คิดร้ายไม่ได้พูดไม่ได้ทำร้ายใครนะครับเวลามันเกิดขึ้นในความคิดเนี่ยก็ดับมันลงพยายามฝึกตัวเองอยู่อันนี้ต้องขอชื่นชมเพราะว่า แน่นอนสิ่งใดที่เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์สิ่งนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะควบคุมได้ยากนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเขาพยายามที่จะควบคุมมันพยายามที่จะรู้ทันมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมไม่เรียกว่าคนขี้อิจฉานะครับแต่ถ้าเกิดความอิจฉาแล้วไปเบียดเบียนผู้อื่นอาจจะทางวาจาทางใจนะครับหรือสมัยนี้ มีการพิมพ์เกิดขึ้นมีการทำไม่ดีนะครับก็เรียกได้ว่าอันตรายมากๆนะครับคนขี้อิจฉาเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยหลีกให้ห่างเลยนะครับมันเหมือนโรคติดต่อนะครับถ้าเราไปคบเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเป็นคนแบบนั้นไปด้วย นะครับผมก็เรียกได้ว่าคนสิบประเภทนี้เนี่ยไม่ควรเข้าใกล้นะครับเข้าใกล้แล้วชีวิตมีแต่ตกต่ำชีวิตมีแต่ความทุกข์ยากลำบากนะครับก็พยายามเฟดตัวเองออกมาดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าคุณเฟดตัวเองออกมาเนี่ยก็ ชีวิตดีขึ้นสมองความคิดทุกอย่างปลอดโปร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมก็สุดท้ายหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะเริ่มทำออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงตอนนี้ผมมีคอร์สสอนหาเงินอยู่ก็สามารถทักเข้ามารับราคาโปรโมชั่นได้เลยนะครับ